ดี เจ ที วี Man นะครับ unit boost ที่ดีที่สุดตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว หนึ่งพันหก ตัว จากทั้งหมด หกแสน กับ สองแสนเจ็ด ประมาณ เก้าแสน นะฮะ มีคนเปิดไปได้ หนึ่งพันหก ตัวนะครับ เกือบล้านมีอยู่ หนึ่งพัน ตัวนะฮะ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้เรายังไม่เปิดนะครับ unit boost เรามีตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ เป็นตัวที่ boost damage กับตัวที่ boost อ่า cooldown แยกกัน สอง ตัว วันนี้ผมจะลองใช้ตัวที่เป็นการ boost cooldown นะครับ คือทำให้ unit เราเร็วขึ้น กับตัวที่เป็น unit ที่เร็วที่สุดในตอนนี้ นั่นคือเจ้าตัวนี้ครับ เป็น mythic นะฮะจำได้ไหมครับตัวนี้ปืนเลเซอร์สีแดงนะครับ เป็น unit ที่โจมตีเร็วที่สุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับ เริ่มจาก ศูนย์จุดสองห้า วิไป ศูนย์จุดหนึ่ง วิ damage ไม่เยอะ damage น้อยมาก damage สูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ระยะไป ห้าสิบ แต่ว่า cooldown ศูนย์จุดหนึ่ง วิ ดี พี เอส ก็เลยเยอะนะครับ เพราะว่าโจมตีเร็ว เจ้าเมสเนี่ยโจมตีหนักนะครับ แต่ว่า cooldown นาน จริงๆ ควรเอาไปใช้กับตัวที่เป็นตัว boost damage ใช่ไหมจะได้ตีแรงขึ้น แต่ว่าถ้าเกิด cooldown เร็วขึ้นก็อาจจะช่วยได้เยอะอยู่ เอามาลองดูด้วยแล้วกันนะครับ สอง ตัว เดี๋ยวเราวาง unit ตัวเพิ่มตรงไหนดี วางตรงนี้ดีไหม วางตรงนี้ วางตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ขยายวงไป เราสามารถ boost ความเร็วให้ซานต้าได้ไหม สร้างเงินให้เร็วขึ้น อ่ะ เลเซอร์ up ไป หกร้อย โอเคครับ wave ที่ เก้า นะฮะ ซานต้าตอนนี้พันหนึ่งหมดเลย มีเมสตัวหนึ่ง อัปเกรดแล้วขั้นหนึ่ง แล้วก็เลเซอร์สองขั้นนะครับ ในโหมด Nightmare อ่า skip ก่อนแล้วกัน แล้วก็อัปเกรดตัวนี้ เมส damage เป็น หมื่นห้าร้อย นะฮะ อืม เดี๋ยวไม่ทัน โอเค mythic มา เลเซอร์แดง อ่า skip ไปแล้วก็ขยายให้เมส พันสี่ ถึงไหมตรงนี้ ถึง โอเค เมส ตีเลยเมส อืม ตีมาตีกลับ ตีมาตีกลับ แปดหมื่นแล้วไง โอเค สามพัน อัปเกรดยากมากเลยซานต้าเนี่ย ใช้เงินเยอะ โอเค สามพัน คราวนี้ก็ หกพัน ทุกตัวนะฮะ ผมว่าเริ่มวางได้แล้ว ตัว boost วางตรงนี้ ให้ไกลที่สุด ถึงตรงนี้ อืม แล้วก็ขยายวงไป หกร้อย พันสี่ ได้รับทุกตัวตอนนี้ cooldown ศูนย์จุดสองหนึ่ง วิ ยังอัปเกรดไม่เต็มนะฮะ ส่วนเมส อ่า สองจุดห้าห้า วิ เขาทำสีผิดนะอันนี้ มันต้องลบเป็นสีแดงนะครับ อ่า อย่างนั้นต้องอัพเมสก่อน เมส ห้าพัน skip ก่อนแล้วก็อัปเกรดไป ห้าพัน อือฮึ damage อ๋อ เต็มแล้วเหรอ damage ห้าหมื่น cooldown หนึ่งจุดเจ็ด วิ จาก สอง วินะครับ เอาละ ตีเร็วขึ้น มีเมสตีทำ damage มีตัว slow นะฮะ แล้วก็มีตัวยิงเร็วนะครับ สามตัว ช่วยกัน สองพันห้าร้อย อัปเกรดไป เออ ไม่ ซันต้าก่อนลืม หกพัน อ่ะ อัปเกรดไป สองพันห้าร้อย cooldown เหลือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด วินะครับ damage หนึ่งพันสี่ร้อย ยังไม่เต็ม อ่าซานต้าอีกตัวหนึ่งตังไม่พอแป๊บหนึ่ง อ่ะอัพตัวนี้ไป ห้าพัน เต็มยังเต็มแล้ว cooldown ศูนย์จุดศูนย์เก้า วิแต่ว่าตัวนี้ยังไม่เต็มครับ ตัว boost สองพันเจ็ดร้อย ยังไม่เต็มอีกขั้นหนึ่งอือหือโอ้โห เฮ้ยยิงเร็วมาก ยิงเร็วมาก โอเค สองพันเจ็ดร้อย อัปเกรดไปเต็มแล้วตัว boost cooldown เหลือ ศูนย์จุดศูนย์แปด วิครับ โอ้โหเอาละทีนี้ก็ อ่าดูวงแป๊บหนึ่งวงมาถึงตรงนี้ วางตรงนี้ วางใกล้ๆกัน วางตรงนี้ อือฮึ ผมว่าจัดที่วางก่อนดีกว่า เพื่อความสะดวก เพื่อความสะดวกในการวาง อยู่ตรงนี้ได้อยู่ตรงนี้ได้เลเซอร์เขียว มาคอย slow หน่อยที่เหลือก็ตัวนี้อัปเกรดไปอัปเกรดไปโอ้โหมันเร็วมาก <laughs> มันเร็วมากๆ ห้าพัน โอเคครับเลเวลเต็มสองตัวไอ้สามตัวแล้วเลเวลเต็มแป๊บเดียวใช้เงินไม่เยอะไงตัวนี้สามขั้นสี่เลเวลดูฮะโอ้โหสามแสนแป๊บเดียวแสนกว่าโอ้โห <laughs> นี่ไม่ใช่ เอ โอ อี นะ นี่คือเลเซอร์ที่ยิงเร็วมาก โอเคครับเลเวลเต็มสี่ตัววางต่อเลย อ่าวงถึงตรงไหน วงถึงตรงนี้ตรงนี้ได้อีกตัวหนึ่งวาง maze บ้างดีกว่า maze อืออัปเกรดอัปเกรดห้าตัวนะฮะเลเวลเต็ม ยังไม่หมดครับยังวางได้อีก วางตรงนี้ หรือว่าตรงนี้ดี ตรงนี้ก็ได้นะข้างหลัง ตรงนี้ดีกว่า ดูเลือดครับ <laughs> สี่แสนสี่แสน แสนกว่าโอ้โห ลูดแบบเปิดก๊อกน้ำอ่ะ ยังไม่รวม maze นะเนี่ย maze อัปเกรดไปตัวนี้เลเวลเต็มเหมือนกัน ห้าหมื่นนะครับ cooldown หนึ่งจุดหก วินะฮะแสนหนึ่งแป๊บเดียว สี่หมื่นแสนหนึ่ง เกมแหลกอะ เลเซอร์แดงนะครับเจ็ดตัวนะครับ maze สามตัว เลเวลเต็มหมดเลยเลเซอร์เขียวตัวหนึ่ง เดี๋ยวรอเอาซานต้าออกอีกสามตัว วางเลเซอร์แดงเพิ่มได้ โอ้มัน โอ พี มาก ศูนย์จุดศูนย์สอง วิเห็นความต่าง มามา มามา <laughs> ดู คือแบบ ไม่ทันที่โจมตีอ่ะเดินมายังไม่พ้นตรงนี้เลย ยังไม่มีใครเกินมาตรงนี้เลยนะฮะ ยังไม่มีใครวิ่งมาถึงตรงนี้เลย มันเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเมื่อวันก่อนลองดูแล้วนะฮะตัว boost เนี่ยคือวางทับกันมันทำงานแค่ตัวเดียวนะฮะ ก่อนหน้านั้นอาจจะใช้ได้แต่เขาคงแก้ไปแล้วนะครับน่าจะใช้ได้ตอนออกมาใหม่ๆแหละเขาคงลืมนะฮะว่ามันทับกันได้แล้วก็แก้ทีหลัง หกแสนกว่า อือฮึสามแสนหลุดมานิดเดียวครับ ดูครับโอ้โหแบบ โอ้ <laughs> อ่ะซานต้าออกไปเลยก็ได้มั้ง โอเค รับเงินก่อน ไปซานต้าออกไปตัวหนึ่งแล้วก็ ตัวเดิมมาดูวงหน่อย อยู่ตรงนี้ได้ อยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับ เพิ่มอีกสองตัวฮะ เพิ่มมาอีกสองตัว โอ้โห วางได้อีกไหมที่วางไม่มีแล้ว อ่ะตรงนี้ได้ซันต้าออก โอเคครับ ครบแล้วฮะ เมสสาม unit boost หนึ่งแล้วก็เลเซอร์เขียวหนึ่งก็เป็นห้าตัว ที่เหลือก็เป็นเลเซอร์แดงนะครับสิบตัว เลเวลเต็มทั้งหมด boost cooldown เหลือ ศูนย์จุดศูนย์แปด วิ damage หนึ่งพันสี่ร้อยนะฮะ และนี่คือความสามารถของเขา ทำงานคู่กับเมส มีหลับบ้างเล็กน้อย แต่ป้องกันได้อยู่ อันนี้ หกแสนห้าหมื่น อือฮึ เงินเหลือเฟือ ใช้เงินไม่เยอะ แต่ปัญหาคือ wave หลังๆนี่แหละ จะไหวไหม wave หลังๆที่เป็นบอสนะครับ จะรับมือไหวไหมต้องมาดูกัน เลเซอร์เขียวอาจจะไม่จำเป็นแล้วมั้ง หรือว่าจำเป็นอยู่ เออจำเป็นอยู่ slow ได้อยู่ แต่อาจจะแบบมาเยอะไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ เอ โอ อี โจมตีทีละตัวแบบเนี่ย หายไปหายไปห้าแสน เจ็ดแสนสี่ครับ เจ็ดแสนสี่โดน slow ไปด้วย แป๊บเดียวสี่แสนกว่า นี่กันได้กันได้ แต่กันเยอะไม่ได้นะ <laughs> มีหลับเป็นบางเวลา มาได้ไกลประมาณหนึ่ง อันนี้ล้านหนึ่งฮะ ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง หกแสน ก็โอเคนะ มาละสองล้าน สองล้านสี่อยู่ข้างหลัง จัดการข้างหน้าก่อน คือไม่มีใครหลุดมาถึงตรงนี้เลยอะไม่ถึงครึ่งทางนะฮะ อยู่แค่เส้นแรก ล้านสองก่อนอ่ะ แล้วก็นักวิทยาศาสตร์สองล้านสี่ อือฮึ ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้โห <laughs> อือฮึเตาอบ เตาอบ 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 โดนอบไปตัวหนึ่ง หลับ ไม่เป็นไร เกมแหลก เตาอบไปก่อน ข้างล่างนี้อ๋อสองล้าน ถึงว่าทำไมนาน ล้านหก อือฮึ สุดท้าย wave ที่ห้าสิบ บอสใหม่ใช่ไหม มีตัวเดินเร็วอยู่ spider rocket เกม lag เกม lag มาก เอ้ย บอสมาแล้ว เอ้าทำไมตัวเดิมอ่ะ ไม่ใช่ตัวใหม่เหรอ ยังไม่ได้เปลี่ยน หรือว่ามีอีก โอเค จัดการตัวนี้ ตัวนี้ ล้านแปด เฮ้ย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  เมสเร็ว รีบช่วยเร็ว เดี๋ยวไม่ทัน อ่ะ โอเค สองล้านห้า โอ้ย สบายครับ อือหือ <laughs> ได้ boost แอล พี มากตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์แปด วินะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ